สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ห้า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  รางวัลเลขห้าตัวล่างเลขที่ออก เจ็ดสองแปดห้าห้า เจ็ดสองแปดห้าห้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สี่ศูนย์สี่ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์ รางวัลเลขห้าตัวบนเลขที่ออก สี่หกศูนย์สี่ศูนย์ สี่หกศูนย์สี่ศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้าฝากไว้เด้อจ้าซับตะไคร้ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า